สวัสดีครับชิงหลิวคนโคราชครับ วันนี้ไม่ได้ตกปลาหรอกครับ มาดูเขาหว่านแหครับ บ่อน้องกุ้งครับ ค่าแหก็ปากละ300ครับ ผู้ช่วยลงกี่คนก็ได้ครับนี่ แต่ผมจะพาไปดูเลยครับ นะขอดูปลาหน่อยนะครับ
เอาเลยครับ
นี่ครับดูปลาหน้าเขาครับ โอ้ ใหญ่อยู่ครับปลานิลตัวนี้ครับนี่
ครับผม พอได้อยู่ตัวสองตัว ก็แหผมไม่ได้เอาแหห่างมา
โอ้ครับนี่ครับดูไส้ครับโอ้สวยอยู่ครับ นี่ครับคนทยอยกันมาเต็มเลยครับ
ผมมาแต่เช้าอยู่แต่ว่าผมไปรับหลงอยู่ปั๊ม
หวานรัดหวานรัด
วางละเนี่ย เดี๋ยวนะ
โอ้ยแตกไปดู ลงไปอีกลงไปอีก <laughs> นี่ไปครอบกันเนาะ โอ้ทำไปทั่วเด้อโว้ย ไหนโอ้ปลานิลครับ ดูปลาเขาครับนี่ โอ้ดูครับ
นี่จ้ะ
มีที่ไส้สวยๆครับนี่ ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
โอ้ครับดูกระพงครับ ไส้สองได้ไหมพี่มิตร
ทันไปส่งข้างหลังตัวไม่อยู่
โอ้หน้าโชว์กระพงเลยเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้คอยขึ้นข้างโลกกัน
ตรงนั้นแหละที่แฟนหนูได้เกือบ2 โลแล้วมัน
นี่กระพงครับ โอ้ดูไส้ครับนี่
ไอช่อนจ้าเดี๋ยวหนูดูให้
กระพงเงา
โอ้
โหตัวใหญ่
ปากเลย
ไส้
มาก
เฮีย
สวยครับ
มา
ปาด นี่เจ้าไง
ปลาหลายมันลุก
ปลามันหลายแต่มันอันลุก นี่กระพงเมื่อกี้ยังใหญ่เนาะ2 โลกว่า
ใครได้
นั่นเหรอ
เขาได้นะ
ก็เรือขาวเอ้าไม่เห็นเนี่ย นู่นน่ะ2 โลกว่าไหนไปโยมมาดูเรื่อง โอ้ โอ้ครับได้หลายอยู่นี่เนาะ หลายอยู่
ปล่อยลงปล่อยคืนเนาะ
คืนนะ
เอาปล่อยแล้ว ถุงขาดไปหมด หมดกัน
ดูครับเราขอถ่ายปลาจักหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้นี่ครับ โอ้นี่ครับได้หลายอยู่ครับ นี่ครับ หน้าขอดูนี่หน่อย โอ้นี่ครับใส่สวยอยู่ครับปลานิลครับ ขอบคุณครับ
ไล่ตีนมันไล่ทั้งตีน
ใหญ่เนี่ย ใหญ่ไหม
ไล่ทั้งตีนมัน
ปลาอะไร ปลาอะไรพี่อ้น ไหนพี่จุช่วยจับเลยพี่จุช่วยจับด้วย ไหนพี่อ้น
สอบมาสอบมา
นะพี่จุพี่จุ จุ กระพงครับ
จับเหงือกมันดิ
ระวังปากดิ
มันจะปักเลย
มันสะบัดจกปากพี่อ้นจกปากได้ เข้าไปในปากเลย จกเหมือนจกปลาช่อนนั่นแหละ จกปลายปากมันจับได้อยู่
เอาเลยตายกระซัง
โอ้ใส่สวยอยู่ครับ2 โลถึงไหมพี่อ้น โลกว่า โอ้มันอยู่ริมๆนี่เนาะ
ขาดมันวันนี้
เฮ้ยพี่โจ้มันอยู่ริมๆเนาะ
จุอีกตัวนึงอีกตัวนึง ตัวนี้ ตัวนี้ สองตัว สองตัว นี่นะตัว นี่นี่ก็ไปนี่ นี่
โอ้ถ่ายลำบากนิดนึงนะครับเรื่องมีแต่ป่า
จับไป จับตัวนี้จับตัวนี้เดี๋ยวเขาจะเอาตัวใหม่ มันดิ้นตัวนี้
อยู่ไหมพี่อ้น
ได้อยู่ตัวนึง
โอ้
เข้ากับปล่อยลงเลย
มันเพราะว่ามันบริมุดมันวิ่งสวนไง
ดียังมีเผาเนาะเห็นเนาะ โอ้ครับไฟสวยครับอันนี้ครับดูโอ้หมานอยู่ฟังนี่
เดี๋ยวมัดกัน
ลากไปเลยพี่จุลากไปเลยเด้อ ดูปลาเขาครับ
รอฟังทางเฟซทางไลน์
โอ้นี่ครับ
นู่น
เต็มเลยครับนะเดี๋ยวขอดูปลาหน่อยครับ โอ้ครับดูกระพงครับ
2 โลกว่า
โอ้ ปลากระบอกก็มี
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
ขอดูหน้าเขา มาคนเดียวครับนี่ เอาเวิ้งนี่เวิ้งเดียวเลยครับนี่ โอ้ดูปลากระพงครับโอ้ โอ้หมานคักอยู่ ครับดูโอ้ ปาดดูครับดูครับ โอ้หมานคักครับนี่ กระพงกี่ตัวหน้า3 4ตัว
ตัวใหญ่ละ3 ตัว 4 ตัว
โอ้โอ้สุดยอดครับโอ้ดูมีไซส์สวยๆเอาไซส์เล็กๆโอ้ยสวยสวยครับ
แล้วก็มีไซส์เนี่ย
ครับลังเดินกลับครับนี่ครับจะไปหว่านทางนาเดี๋ยวมาดูปลาหนาเขาพอดีเลยนี่ โอ้ได้หลายอยู่ครับ โอ้ท่าด้วยหน้าเนาะ
ครับ
โอ้ มันคมจริงในตรงไหนพี่มันปาดตรงไหน
ประมาณครับ
ขีบมันดิ
นี่ครับดูครับโอ้กิโลเนี่ย
ประมาณ4 โลครึ่ง
<laughs>
ถ้ามันขาดก็ขาดอยู่4 โล 4 โล 4 โล 4
4 โล 4 อ๋อ
แต่ตัวนี้4 โลครึ่ง
<laughs>
นี่ผู้ใดได้ปลากระพงตัวนี้
โอ้
นี่แหละ
ฮะ
พอท่าอยู่ครับ
นี่ผู้ใดได้ปลากระพงตัวนี้
เฮ้ยมึงตัวเด็
ผู้ปนินสวยอยู่ดิดิมิต
โอ้ตัวนี้ตัวกูได้อยู่นี้นี่
พี่โอนตอนนี้ตอนนี้ปนินตัวนั้นเนาะ
ที่แหตัวแรก
นี่นะโอ้ใส่สวยอยู่ด้วยครับนี่
ตัวนี้ครึ่งโลนี่ประมาณ5-6 ขีด8 ขีด
โอ้โห
โอ้ มันตายเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายคลิปแน่ โอ้ โอ้อยู่น้ำตื้นตัวนี่ ไหนไหนหน้ายกโชว์หน่อยครับโอ้ไฟสวยครับตัวนี้ โอ้ โอ้น้ำตื้นด้วยนะครับเนาะ นี่ครับดูครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอเคครับขอบคุณครับ พอแล้วนะ
โอ้ยพอเลยเนาะ
ไว้
เจ้าของมือเมื่อยเลยเนาะ
<laughs>
เอานี่ใช่ไหม
แต่กูเดินตามกูยังเหนื่อยเลย
เอาแล้วผมจะดูปลายังไงตอนนี้ครับเหรอครับ เดี๋ยวมาดูปลาตอน ถ่ายคลิปด้วยครับเด้อ
เอาล่างนี้อีกจาน
ไม่ไหวแล้วครับคนหวานบอกโอ้ยอมแล้ว
ฮะ
นี่ก็เที่ยงอยู่เลยครับเนี่ย
จะล่างยังไงข่อยอันนี้
เหนื่อยไม่ไหว โอ้ครับนี่ครับดูปลาหน้าเขาครับโอ้หลายด้วยหน้าเนาะ
พอได้ปน
ครับ <laughs> ครับ
บ่ได้ตัวใหญ่น้ำเพิ่น
โอ้นี่หน้ากลับแล้วบ่ เนี่ยไหนดูปลาด้วยไหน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 
2 โลนะ
นี่
โอ้ย
นี่กลับไปกันเด้อนี่ผมกลับไปกันเด้อไม่ใช่กลับนี่ครับดูปลากระพง เขาถ่ายปลากระพงด้วยครับเด้อ โอ้ดูตัวครับนี่โอ้สวยสวยตัวใหญ่ครับนี่ พวกเขาถ่ายอยู่ครับ กลับแล้วครับนะ ไม่ไหวเหนื่อย สวยครับนู่นครับ มีผมไปดามไหมเนี่ยได้ไหม ฮะ
มาดิ
ใช่นี่ ต้น เฮ้ย เอาละกูตอนนี้กู เอามาให้กูก่อน เฮ้ยมันคว่ำไหมเนี่ย เฮ้ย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 
ความไม่ความ
โอ้ไม่เอาไม่กล้า
ขยับมาอีกหน่อยนึง
เฮ้ยผมไม่กล้าดอก
เองไทยไหมเอาไปมึงลงเร็ว ไทยเอง
อ๋อนะโอ้ขอบคุณมากครับเอาละถ่ายคลิปไปด้วยนี่เอาจมก็ให้มันจมไป
เวียโทรศัพท์พังนะมึง
ไปคลิปตกน้ำเด้อ
งานเข่าผมเลยเนี่ยถ้าตกน้ำนี่เฮ้ยพี่มิตรมันใช่ไหม
ไอ้นี่นะ โอ้
เฮ้ยพี่มิตรอย่าโยกดิ
ไอ้เอ้ยจบมาจากปริญญาออกฟอร์ดมาเด้อนี่
เอาละ โอ้สั่นหมดเลยพี่มิตรอย่าโยกอย่าโยก พี่มิตรอย่าโยกดิ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ยเสียวไอ้ขาสั่นหมดแล้ว
เฮ้ยสัตว์ขึ้นเลยเหรอเดี๋ยว
มีเรือมาดิเลย
เฮ้ยต้น ขาสั่นต้น โอ้ โอ้ย พี่มิตรถึงยัง
เดี๋ยว ซัดไปเลย
เออ
ไปถึงไหมนะ
เอามาเอาไปพายมา เอามึงเกิดจับเรือกูดิ
เอา ไปมา บอกไปมากูไป
อีหลีวะโอ้หาพี่มิตรว่ะคิดได้ไงเว้ยปล่อยไม้พายทิ้งเฉย โอ้
เดี๋ยว
เอาละไอ้ตัวใครตัวมันแล้วงานนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมขอขึ้นก่อน
กูไปก่อน
ต้นกูจับดิ อึ๊บเออรอตายแล้วกู
มันที่ตามล้มไปพูดดินี่
โอ้ครับ
พายไปให้เพิ่นเนี่ย เอา
โอ้ สนุกอยู่เด้เนาะตลกดีเนาะ เดี๋ยวไปดูปลาจบคลิปน้ำลึกไหมน่ะโอเคนั่น โอ้
ลงเงินหลายอยู่
นะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับมาดูปลาที่ได้กันครับ
ปลารวม
ปลารวมครับนี่ครับโอ้กระพงหลายตัวอยู่เนาะ
กระพงกันหลายตัวอยู่
นี่ครับ นี่ครับดูปลานี่ปลานิลเนาะ
ปลาเนียน
โอ้หลายอยู่ครับบัตร300 ครับ
โอ้
แหปาก300ครับ โอ้ได้หลายอยู่เนาะโอ้นู่นครับ ไหนไม่มี ได้กุ้งเนี่ยโอ้นี่ ดูกุ้งครับโอ้ตัวใหญ่อยู่ครับนี่
กุ้งเยอะอยู่แต่ว่าไม่ได้
ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ได้นะครับเด้อ สวัสดีครับ
กด Subscribe ด้วยนะคะ